สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะป้าเภามาเดินเล่นที่โรงเรียนค่ะ มาเจอต้นหญ้านะคะ ที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ แต่ป้าเภาจะเรียกว่าต้นไม้ฝาดแล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะคะ ต้นนี้สามารถนำไปเป็นไม้ฝาดแข็งได้ด้วยนะคะ สมัยก่อนแม่ป้าเภาจะมาตัดไปนะคะ ตัดตั้งแต่โคนเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปตากแดดค่ะ พอแห้งดีก็จะเอามาฟาดนะคะ ฟาดกับพื้นค่ะ ให้ใบมันหลุดออกให้เหลือแต่ ต้นของมันนะคะ แล้วก็จะนำมามัดค่ะ มามัดให้ได้แบบพอดีกำนะคะ เอาไว้ฝาดพื้นค่ะ เป็นไม้ฝาดแข็งนะคะ ป้าเภาก็เลยเรียกว่าต้นไม้ฝาดค่ะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าต้นของมันชื่อว่าอะไรนะคะ มันจะเหนียวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้หายากค่ะ มาเจอที่โรงเรียนพอดีเลยนะคะป้าเภาก็เลยเอามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ เผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะคะ ว่าต้นนี้ก็มีประโยชน์ค่ะ มีเป็นดงเลยนะคะ เยอะมากๆเลย ก้านจะเหนียวนะคะ ใบจะเป็นเรียวยาวแบบนี้ค่ะ ถ้าแถวบ้านเพื่อนๆมีนะคะ ลองทำตามแบบที่ป้าเภาบอกนะคะ แล้วลองเอามาใช้ดูค่ะ ใช้ได้ดีไม่แพ้ไม้ฝาดทางมะพร้าวเลยนะคะ เพราะสมัยก่อนบ้านป้าเภาก็ใช้แบบนี้ละค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ที่เห็นเขียวๆนี่ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ลานสนาม ในโรงเรียนนะคะ ขึ้นเยอะแยะเลยล่ะค่ะ สมัยก่อนหายากนะคะ เพราะว่าส่วนมาก เขาจะเอาเจ้าต้นนี้ล่ะค่ะ ไปทำไม้ฝาดแข็งกันนะคะ แต่ปัจจุบันคนคงไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่อะค่ะ มันก็เลยขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเภากับน้องสาวว่าจะมาตัดพรุ่งนี้นะคะ เราจะเอาไปทำให้ฝาดแข็งดูค่ะ เดี๋ยวถ้า ยังไงแล้วป้าเภาจะถ่ายคลิปตอนทำไม้ฝาดแข็งมาให้ดูนะคะ นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วค่ะ วันนี้ป้าเภาก็ ไม่รู้ว่ามีสาระหรือเปล่านะคะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะป้าเภาก็เลยมาแนะนำค่ะ กับต้นไม้ฝาดนะคะ อ่าป้าเภาก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ